ปิมคุ้ง
ส้วมโรมัน
ขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบหรือแบบ
ส้วม
แตงโมแตงโมมาเลย
เอาแบบ
กวางตุ้งน้ำมันหอย
หรือแบบ
เฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยชากังราว
ก็ได้
ไนโตรเจนเหลว
หรือ
แคนตาลูปไนโตรเจนเหลว
เอา
ตัดสายไปเลยพวกโรคจิต
มะม่วงข้างบ้าน ปูไข่ดองน้ำปลา ปูไข่ดองน้ำปลา
ดำ
ขี้
หรือดำ
น้ำกำขี้
รอแป๊บ
เออ เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
ปิมคุ้ง
เอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจปะ
มีแต่
แตงโม
เอาไหม
เอามา
เอาแบบเหล็ก
มึงแหลกเหลือกอะไรมึงเอามาหมดอะเอามาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำ
ขี้
ด้วย
เอาน้ำ
น้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอ
ส้วมโรมัน
ถ้ามันไม่มี
ส้วม
น้ำอะไรก็ได้ก็ไม่เอามาดิโอ้ย